สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าสวนพี่น้องบ่ได้ ยังยังทันได้ออกไปนอกมื้อนี้
เสียดายมะเขือเทศ มันสุกแล้วก็เก็บไว้มันหล่นถิ่มเบิด
ตอนนี้เจพนดาเพิ่นก็เก็บ มะเขือพี่น้อง เขือเทศ
สบายดีจ้ะพี่น้องสวัสดีสวัสดียามเช้าแต่แดดออกแดดออกไวเนาะ
ก็บ่ได้เช้าใด
เมื่อเช้าบอกเก้าโมงแล้ว
<laughs> บ่เช้าใดเก้าโมงเลย
มาสิไปหาอำมาลากากีแต่ว่า
แม่น
เสียดายมะเขือเทศแต่ บ่ได้เก็บไว้จากเถื่ออะไรมันสุกแล้วมันหล่นเบิด
มันอยากสุกแล้วร่นเน่าถิ่มซื่อเนาะ
เก็บใส่ตู้เย็นไว้
อืม
เก็บไปใส่ตู้เย็นมะเขือเทศงามๆนะ
แม่น
งามคือข่อยเนี่ยนะ
ต้องต้องอยู่เนาะ
ต้องเก็บไว้นะครับพี่น้องครับผมเก็บมันก็เน่าทิมเบิดนะคะ
แม่น
นี่แต่ว่าอันนี้เลือดใช้ได้มะเขือเทศเพิ่นบ่เก็บมันก็เน่าทิมเบิด เบิ่งมันดกกระดอก
อืม บ่ได้ค่อยกินเนาะปลูกซื่อๆได้เนี่ย ปลูกมันเน่าถิ่มซื่อๆได้ มานี่ยังบ่ได้ค่อยกินปานใด
ใส่มะเขือเทศก็ใส่ตำหุ่งซื่อ
ใส่ก็ใส่น้อยเดียวเนาะ
เออ แต่มะเขือเทศปลูกหลาย งาม เก็บมะเขือเทศไปฝากย่าก็ได้พี่น้อง
เขือเทศโอ้อยู่พุ่นก็บ่อึดคือกันได้ อยู่พุ่นก็
ผมเป็นแนวฝากดิ ผมเป็นแนวฝากเก็บมะเขือเทศไปฝากย่า แซ่บเลย
น่ะ
ปลอดสารพิษนะคะ
แดงตั้งอยู่ ข้อยก็บ่มักในมันแบบส้มๆแบบนั้น
ที่เป็นดกกระดอกกระเดียดบอก
สิตำบักหุ่งกะ ใส่ก็บ่เบิด
ดกโพดดกโพ
แม่น
ตรงนี้เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ มันดกโพดพี่น้อง
บ่มีคนกินเด้
แม่น
ข้อยก็บ่มักบ่กินผักปานใด
เก็บไปใส่ยังเนาะบัดนี้ เก็บไปใส่ยำสิคะไม่ให้สู้บริสุทธิ์สิบงามแท้ หมากงามงาม นี่พี่น้อง
เนาะโอ้บักใหญ่หนึ่ง
ประเทศข่อย สบงามแท้ค่ะ งามคือคนปลูกนี่แหละค่ะ
หัก คนปลูกขึ้นน้อยๆนะบัด มันเด่นคือใหญ่อยู่วะ
จากว่า ในความงามของมัน โอ๊ย
คนปลูกแล้วนี่ ตัวน้อย
คนปลูกกับตัวน้อย
มันบัก เขือเทศบักใหญ่ปาดโต
เจ้าหมักผู้หญิงตัวน้อยหรือตัวใหญ่
หืม
จะหมักยิ่งหุ่นแบบใด
เคยนะ อ่าได้เบิดเตอ้วน
ได้บัตยวัน คืออย่าง
อ้าวแบบว่าอวบๆก็ได้จอยก็ได้ขอแค่ว่าบ่บ่อ้วน
ขอแค่อย่าอ้วน
อ่ะอ้วนน่ะมันสิคือว่า คอยว่าโตน้อยๆไหม
หมักเมียงามดีกว่าซะ
โอ้ไผเสียอะไรขี้ได้เนาะ
อ้าว คอยได้จะคอยผ่านอยู่
<laughs> เนี่ย บ่ผ่านสิมาอยู่นำได้เนาะ
อ่า
ต้องมาอยู่แล้วอ่ะมันก็คือ เขือเทศนะ
แม่ย่ารับประไดลูกสะใภ้เป็นกระเทย มาคิดก็เก็บ
เก็บพอเดียวสิเต็มเลย
ว่าออกไปนาไปเบิ่งเห็ดตัวมันออกกัน อากาศหนาวเห็ดเฟืองข่อยก็บ่ออกครับก็เริ่มร้อนก็เริ่มสิแตกขัวใหม่
หาเก็บเห็ดบ่
แบบว่ามันหนาวหลายเห็ดเฟืองบ่ออกเลยพี่น้อง
มันมันมีแต่เน่าซื่อได้บัดนี้คัน
มันมันเย็นเด้
หนาวโพด
มันเย็นแล้วมันก็บ่ออกวันนี้ ไอ้ วันนี้ร้อนแล้วมันก็เริ่มแตกไข่ใหม่ เมื่อกี้อากาศมันเย็นอากาศสิบเอ สิบกว่าองศาเอง เก็บไว้เสียดายครับใส่ตู้เย็นไว้
ได้เยอะเลย เนาะ
ดกอีหลีถ้าเป็นดกแต่บอก ก็บ่ได้ใส่อีหยัง ใส่แต่ฝุ่นขี้งัว ใหญ่ใส่ยำเนาะ
อืม ว่าอยู่โคตรสิแซ่บ หวานหวาน
ไปใส่ยำนะคะ ผักอันนี้ก็งามๆ นี่ค่ะพอแล้วค่ะ
ไปมันหล่นแล้ว
จริงมันหล่นจนเมื่อยหล่นแล้วครับก็จะมาเก็บไว้เสียดาย หล่นแล้ว คนละแบบ
รถคันตะวันกะ
คนละแบบกับตัวนั้น นี่เป็นกุดกูด
นั่นเจ็ดมัน
มันเป็นกีบไง
มันเป็นซื่อเนาะหลอกมัน
ฮะ
ตัวนั้นมันแบบดอกมันซื่อออกได้ปะ
เออนี่เป็นดอกงอ
ตัวนี้บัดมันดูดออกมาได้นี่มีนี่นะ
นี่เป็นงอๆนะเป็นปูดแล้วเจ้าคือเจ้าจะ
ยังคือข่อย
คือของเจ้า
มา ใส่หายบ่แม่นนะแบบนี้
ทับที่ละงามกว่าเนาะ กำลังเป็นเม็ด
กำลังสิแก่นะตัวนี้
เอาเม็ดไปไว้ไปปลูกพี่น้องเดี๋ยวนางสิดุดดินนาอยู่สวนนะ สิปลูกหลายๆปลูกไปป่าทานตะวันเลย ปลูกไว้เป็นบ่อนทรายโห่ปลูกยามฝนมันเอาไปได้หดหน้ามันงามอยู่ดัก
อ้าวบ่ได้บวมน้ำ
บ่บวมนะทานตะวันบ่ค่อยบวมนะ
ยันว่า
ที่เดียวเราไปปลูกแล้ว
เทื่อบัดฝนตกแล้วบัดบวมน้ำตายโอ้ยว่ะ
บ่ตายดอกคันคนดูแลมันดี คนดูแลคนใส่ใจก็คือความหักกันแหละคันหักและใส่ใจและดูแลมันก็สมบูรณ์
ถ้าบ่
มันก็สิบ่แห้งเหี่ยว
ถ้าบ่ดูแลฮะ
บ่แม่นจะหักหักแต่ปากเลยยังก็บ่เบิ่งบ่แยง หักก็ต้องดูแลนะคะ เพราะมันคือความรักค่ะ
อืมมักใหญ่เนาะ
งามนะ
มักเดือบางมอง
งามเลย
มึงนี่
แซ่บ
โอ้ย
แต่กับบ่แซ่บสู่เจ้าดอก
มันสิไปสู่ข่อยได้เนาะ
แม่นพอ คือหัวจะขอบแซ่บเลย
โอ้มันก็แซ่บอยู่แล้ว
ตะบากก่อน ว่าคือเสีย
มันดนไหม
เขาเบียบน้ำลงมันสิออกป่าวะ
บีบยัง อืมกินเบิดอยู่บ่บัดนี้ เดี๋ยวปลาไว้ในตู้ก็จะว่าเน่าอยู่จ้ะ
บนเนาะ ใส่กล่องไว้
จะก็ใส่กล่อง
มาถุงนี่ดีบนเนาะ เราจะไปหามาลาพี่น้อง นางไปในเมืองอยู่ไหนนางกลับมาในเมืองก่อนวัดเสีย เอาเงินไปมอบข้าเจ้าให้ข้าเจ้าเห็ดไฟเข้าโรงเรียน ขอบคุณคุณเจนนะคะคุณเจนจากเกาหลีที่ เป็นประธานเห็ดไฟฟ้าเข้าโรงเรียน
แม่น
บ้านนาจารนาดูนาจารพี่น้อง เป็นไฟกับมูลค่าอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะเพิ่นกัน
แต่ก็ยังอีกยังอีกหลายๆอย่างอยู่เนาะที่ขาด
แม่นก็เหลือหลายอย่างหลายแนว ที่ขาดเขิน ก็จะได้ไปหามาลากากีนะคะ
แม่น
เมื่ออื่นเขาก็สิเมื่อบ้านเนาะ
เมื่อบ้านได้มื้ออื่น
เมื่อบ้านโคกใหญ่พอละ
มื้อสิได้เมื่อบ้าน
พอเราจะไปเบิ่งอยู่ได้ ก็จะไปเอาลำมันเลย
เมื่อเบิ่งน่ะมันสิเป็นคือกันบ่กับบ้านเจ้า
ก็สิคือกันนั่นแล้ว
สิคือจั่งใด
แต่ว่าเจริญกับบ้านข่อยประจักษ์
ย้านบ่ บ่บ่เจริญปานใดดอก
เจ้าเฮือนจะใหญ่กว่าเฮือนข่อยประจักษ์
บ่นะ ก็ บ่ใหญ่ปานใดก็พออยู่นั่นน่ะ
อยู่อย่างเฮือนหลังใหญ่อยู่มันบ่ได้ใกล้กัน อยู่หลังน้อยๆ จังสิ
เอ้าก็ไว้ต้อนรับแขกต้อนรับคนมานั่นล่ะเนาะ
จังสิได้นอนใกล้เจ้า
บางทีอะโอ้ยว่าเฮือนน้อยๆว่าแขกมาก็
เอาข่อยไปเจ้าจะข่อยนอนอยู่ไสบัดนี้
นอนเอะกันนะฮะ ฮะ
ข่อยไปเจ้าจะข่อยนอนอยู่ไส
อ้าว สินอนอยู่ไสล่ะ
นอนอยู่ข้างเจ้า
ก็นอนน่ะไป
เขาจะอยากนอนไก่ ยันผี
โอ้ผีมันจะไสบัดนี้น้อยนอนแต่น้อยจนใหญ่
ก็นอนใกล้ๆเจ้าแล้วมันจะอบอุ่น
ก็มี มันก็อุ่นอยู่แล้ว
ในมันน่ะดำเต็มหัวเด้แต่ว่าบัดพอไปแกะแล้วมีแต่ในแบบว่า ในอ่อนนะแม่ในบวมนะแม่ บัดนี้ในเต็มนะมีอยู่บอกกี่ในเองแกะเมื่อนั้นก็ได้สิบกว่าในนี่แหละ แกะเมื่อนั้นก็ได้สิบกว่าในหรอสิได้ในก้าอยู่ป่ะ แกะสิไว้มันแห้งเนาะ ตัวได้ในก็จะ
ได้สิเป็นสิบ่ได้
จะได้ในตื่นนะ
ก็สิได้อยู่ดอก
มันบวมหมดแล้วนะ โมเมนต์ในตื่น แม่นอยู่ในนี่เบิ่งคือตึงว่าเขาเก็บมัน เป็นในบวม มันแก่
อืม
บอกแก่คือข่อยป่ะเมื่อ
เก็บแล้วก็สิเข้าบ้านเลยบัดนี้
งามดอกนี้
แม่น
ทานตะวันแดง ได้ต้นเดียว
ดอกนี้ก็แก่ได้ดอกนี้ก็
เวลา
สิเข้าบ้านแล้วบัดนี้ เก็บสถุงไว้จ้ะพี่น้อง
งามนะ งามมรปลูกงามแบบนี้ พี่น้องพอได้เลขตัวไหนคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะแต่พอลานั้นบ่ได้จุดธูปโดนแล้วพี่น้องนะก็เลยจุดเบิ่งนี่
แม่
บ่ได้จุดดนแล้วนะคะเลขยังคะ
อือฮึ
เลขยังไง
จากเลยบ่ฮู้แนมไกลโพด ห้าหนึ่งสี่
ทูบไม่ใจเลขยังฮะ
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่นะครับพี่น้อง หลังจากที่ไม่ได้จุดธูปมาหลายเดือนแห้งตอนนั้นนะนั่งจุดนะสามโตก็เคยเข่านะครับพี่น้อง
แม่น
เคยถือเลขสามตัวตรงอยู่ ตอนนั้นจุดเข่าสามงวดติด
ถูกบ่
ถือยุเคยถือสามตัวตรงก็เคยถือ แล้วกับแบบนี้พลังมันบอกเข่าก็เลยเศร้าจุดยัน เอฟ ซี ให้
จักหน่อยสิว่าโอ๊ย จุดเที่ยวให้แต่เสียเงินเด้
ถือ หน่อยก็เชียงมีซื้อสิวาซะ มื่อนี้ก็เลยลองจุดเบิ่งเพื่อได้โชคเพื่อได้ลาภเออเพื่อเบาสีมาอยู่น้ำละสีเฮงรวยใส่เงิน ส่งค่ารถเบาสีกลับบ้านนะคะ
<laughs> พอได้เงินค่ารถเนาะถูกได้แม่
ถือสามตัวตรงก็จะให้ราคารถจากสิบบาท
โอ้ย
แต่ก็จะได้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก นี่ก็เฮ้ยจากนครนายกนะคะ ที่ให้ค่ารถเป่าสีมา สามพัน บาทจ้าขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
แม่นก็ขอบใจได้ได้เนาะ
เป็นคนแรกที่สนับสนุนและให้กำลังใจเป่าสีเพิ่นว่า
แม่นคนแรกเด้นะ
ฝากเงิน สามพัน บาทให้ค่ารถเป่าสีให้เพิ่นมีกำลังใจในการสร้างคลิปแล้วก็ให้เพิ่นได้มีเงินซื้อบัตร
แม่น ก็เป็นก็เป็นคนแรกนะเนาะที่แบบสนับสนุนบ่สีแบบว่า
บัตร อืม แล้วก็
พอ
แล้วก็เพิ่นให้อันนี้ด้วย
ได้เงินค่าหมู่บ้าน
จะได้มีเงินซื้อบัตรเติมเงินเห็นเด้
แม่น
พอเห็นคลิปก็ต้องเติมบัตรเติมเงินเนาะ แต่ก็ขอบคุณเด้อจากพี่ใหญ่ใจดีจากนครนายกนะคะ
แม่น ขอบใจหลายๆจ้า
แม่ น จะได้กสิได้ฝากบรรยากาศสำนีก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามตอนไปจะไปหาอัมมาลา
แม่น
สิไปเอามันหัวใหญ่ไปฝากอัมมาลา
อำมาลามักของใหญ่ๆว่ะ
ไปเอามันใหญ่ไปแกล้งอัมมาลา พอมันก็กดแล้วแล้วก็สิเอาไปแกล้งอัมมาลากากีนะคะ
แม่น
สวัสดีสวัสดีจ้าพี่น้องฝากติดตามช่องบ่าวสีได้เด้อจ้าบ่าวสี เอ็กซ์ สองสิเปลี่ยนชื่อช่องอะไร
ว่าสิเปลี่ยน
คำว่า X มันมีความหมายนะ
ว่าว่าสิอิว่าสิเปลี่ยนนะ
จะไปมักโซหุ่นบ่จะใช้คำว่า X
ฮะ โอ้ตอนตะกี้อะโซหุ่นได้เตะบานเลยว่ะ
ดู หุ่นอหย่างหุ่น
<laughs> ว่าว่าสิเปลี่ยนนั่น
โซ่กระดูกคางไม่ได้โซ่ซิกแพค
โซ่กระดูกเลยบ่มีซิกแพคดอก
กล้างไม่ได้เล่นซิมีซิกแพคดิคะ
ว่าสิอั่น เปลี่ยนเป็น เบาสีบ้านนาไปประมาณนี้แหละ
สั้นๆเลยจ้าพี่น้องอย่าลืมติดตามนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจของพวกเราด้วยจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สบายดีจ้าพี่น้อง